ครับผมคุณผู้หญิงครับเดี๋ยวก่อนครับ
อะไรมีอะไรเหรอจ๊ะ
เอ่อมีคนเขาหวังดีแล้วเขาฝากกล่องขนมคุกกี้มาให้ครับเพื่อคุณผู้หญิงจะได้ทานในรถกับอาหารว่างครับ
อ๋อ แหมจริงๆเลยน่ารักจริงๆเลยท่าน
ครับผมหรือจะแวะทานกับกาแฟข้างทางก็ได้นะครับ
แหมขอบใจจริงๆเลยนะ
ครับผม
ยังมีของฝากกลับบ้านอีก
ครับผมครับอย่าแย่งกันนะครับของมีจำกัดได้กินกันทุกคนครับ
ขอบคุณค่ะ จ้ะ แหมขอบคุณค่ะ
ครับผม ผมขอตัวนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
อาจ้าจ้าจ้าขอบใจนะจ้ะเออสวัสดีจ้ะแหมดูสิน่ารักจริงๆกลับบ้านยังให้มีขนมทานกลาง
สวัสดีครับ
นั่นน่ะสิครับ
ทางอีกอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยลูก
อะไรคะ เสียงอะไรอะคะ
เสียงอะไร
โอ้ขนมนี่น่ากลัวเยอะแยะเลยเดินได้ด้วยลูกขนม
เดินได้ด้วยเหรอครับคุณแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดินได้
โถ
เดี๋ยวแม่จะเปิดดูเป็นขนมสิ
ยังไง ลองดูสิคะ
จ้าจ้าเดี๋ยวแม่จะหยิบให้ชิมคนละอัน
ค่ะ
รู้หรือยัง
โดนโดนโดนไงไงแผนแผนโดนแผนโดนเห็นไหม
คุณพ่อลองคิดดูสิครับกว่าพวกเราจะกลับมาได้เนี่ยเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดเนี่ยครับ
เออ โอ้ลูกวัดลูกวัดก็พูดเกินไปนะลูก
ไม่เกินไปหรอกครับคุณแม่คุณพ่อครับผมกับพี่ลิมอ่ะโดนซะอ่วมเลย
ใช่ค่ะคุณพ่อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเรื่องนี้หนูวุ้นเส้นมีส่วนร่วมด้วยหรือเปล่าฮะ
หลิมว่าเยวุ้นน่ะจะต้องรู้เห็นด้วยค่ะคุณพ่อเด็กอะไรก็ไม่รู้อ่ะนิสัยไม่ดีเลยค่ะ หลิมไม่รับเป็นน้องสะใภ้หรอกนะคะ
นี่ยายลิม พูดเกินไปนะลูกนะบางทีเนี่ยหนูวุ้นเส้นอาจจะไม่รู้เรื่องก็ได้นะลูก
แต่เขาก็หัวเราะเยาะหนูนะคะคุณแม่
เป็นใครใครก็ขำนะลูกนะลูกเองก็คิดซะเป็นเรื่องสนุกสนานเฮฮาก็แล้วกันนะลูก
ไม่รู้แหละถ้าใครจะมาเป็นน้องสะใภ้บ้านเนี้ยก็จะต้องอบรมสั่งสอนให้เป็นกุลสตรีให้ได้
ใช่ครับ
อาเฮีย แล้วได้ใช้ไม่ไล่เลย หรือว่าเหล็กๆมันจะทำพี่เลงพี่เลงอย่างนี้หรือก็ไม่สั่งสองห้ามปั๊มปล่อยให้เหล็กๆมันทำ
ก็ไม่รู้นะว่ามันจะทำพี่เหลงเพราะคิดว่าคงเล่นล้อเล่นกันซีหนุกซีหนังเท่านั้นเอง
ล้อเล่งล้อเล่งสนุกสนานใช่ไหม ถ้าอย่างงั้นเย็นนี้ก็ออกข้าวเย็นให้มันสนุกสนานแบบล้อเล่งล้อเล่งเป็นไง
วันนี้ป้าป้ากินข้าวป้าป้ากินข้าวป้าป้า
เงียบ สนุกกันมากใช่ไหมถ้าอย่างนั้นเย็นนี้ก็ไม่ต้องกินข้าวเย็นกันทั้งสามคน จังจังจัง เอาวงแล้วก็เหมือนกัน
อะไรฮะหม่าม้าวุ้นไม่ได้ทำอะไรเลยเรื่องนี้วุ้นไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยนะฮะ
ไม่เกี่ยวข้องแต่ลึกก็ไปหัวละเยอะเขามันใช้ไม่ไล่มันไม่มีมารยาทมันแรงน้ำใจมันใช้ไม่ไล่
ไม่ใช่อย่างนั้นหม่าม้าเรื่องขำเราก็ต้องขำสิฮะให้วุ้นนั่งทำอะไรอะฮะหม่าม้า
ขำ ขำอีกคงหนึ่งใช่ไหมถ้าอย่างนั้นก็ขำไปอีกคงเลยออกกินข้าวเย็นไม่ต้องกินข้าวเย็น
ได้ไงหม่าม้า
มาม่าสั่งไล่ไม่ไล่ล่ะไปเลยสามคง แล้วก็ป่าปาด้วยไปครึ่งวงวงเส้นครึ่ง stand up ครึ่งไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอ ขอไปขอลมหน่อย
เนี่ยหยกเลยนะถ้าไม่อยากโดนซ่อมจิ้ม
หม่าม้าทำหมดเหรอฮะ
ไป อะไร
ทำหมดเหรอฮะ
มองไม่หมอกหรือก็ไม่เกี่ยวครึ่งไป คือเราแต้งเลย
นี่นี่
คือเราแต้ง
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไปเลย
ไม่ได้หัวเราะเลยแล้ว ลงไม่ยุติธรรมเลยนะ
ไม่สนใจสั่งสั่งสักอย่าง อาเหมือนหัว
อ่ามาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วเออเอาเขาเลยบอกฮะเอาเขาเลยเนาะ กินแซ่บ
ยก ไม่ต้องจับ เย็นนี้หรือก็ไม่ต้องกินข้าวเย็นด้วยอีกคองหนึ่ง
เอาคอยไปเกี่ยวอีหยังกับเขาคอยบ่แม่นลูกเจ้าเด้บ่ได้เฮ็ดอีหยังเลยได้ล่ะ
ไม่เฮ็ดแต่ลือทำให้อ้วนลากแตกเพราะฉะนั้นความผิดของลือก็ต้องออกกินข้าวเย็นเหมือนกัน
โอ้ ยแม่ยายนี่แม่เว้าเองก็มาโทษผู้อื่นก็ สั่งคอยไว้โอ้ยหากินในครัวก็ได้บ่สนใจดอก กินอยู่ผู้เดียวรถ
ให้มึงอกกินสามวังเลยดีไหม คงเดียวก็ไล่วะลูกผัวไม่ได้หลังใจเลย กูสะอบรมสะ
ไอ้โยงไอ้โยงนี่เลยโยง โยงมานี่มานี่มานี่ไอ้จับได้แล้วจับได้แล้วไอ้ ไอ้โยงมานี่เลยไอ้นี่ตบนี้ล็อกนี้ไอ้ล็อกล็อก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดหยุด
เฮ้ยหยุดหยุดไรเราหยุดไรเราดง
ก็ดูเจวุ้นดิดูเจวุ้นดิ
ดูเลยดูเลย
เห็นเปล่าเราเล่นเสียงดังจะตายเจวุ้นไม่เห็นว่าเราเลย
เออ
เฮ้ยแต่ว่าปล่อยด้งก่อนปล่อยด้งก่อน
ปล่อยอะไรเรา
ปล่อยปล่อยด้งก่อน เจวุ้นครับเจวุ้นเป็นไรปะเนี่ย
เจวุ้นเป็นไรไหมเนี่ยเจ๊ ทำไมเจวุ้นแปลกๆเนี่ย
นั่นน่ะสิเจ๊ไม่สบายไปหรือเปล่าเนี่ย
เจ๊วุ้นน่ะมีอะไรบอกพวกเราสามคนได้นะเผื่อพวกเราสามคนอ่ะเผื่อจะช่วยอะไรได้บ้าง
เออใช่
ใช่เจ๊
เจ๊
พวกเราได้ช่วยอะไรเจ๊ได้บ้างนะ
อ่าจริง
ๆที่เคยที่เคย
อ๋อ มานี่ มาช่วยเจ๊คิดหน่อยดิ
ได้ได้
ว่า
คืออย่างนี้เจ๊ไม่อยากให้บ้านมีชลา เฮ้ยไม่ใช่ทำไมแต่งตัวนานนางอย่างนี้ฮะ
สงสัยว่าคงตึงเต้งที่จะไปให้เขารู้ตัวนะ
เออเออแม่แม่แม่
รู้ตัวบ้าบอกอะไรกันฮะเฮียที่ซัวตาก็เลยไปรู้ตัวซะหน่อยนึงอย่างนี้เขาเรียกว่าไปเออไป ไป ทำความคุ้นเคยกัน เอางี้ดีกว่าเอาเหมือนว่าลื้อขึ้นไปรูเอาวุ้นเส้นนะบอกให้แต่งตัวเร็วๆแล้วรีบลงมาเร็วๆที่สุดบอกม้าคอยอยู่ไป
คุณหนูวุ้นเส้นวู้ แล้วเราไป เร็วๆนะแต่งตัวหน่อยคุณนายก็ถ่ายโดนแล้วเด้ เร็วๆ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาค่ะเดี๋ยวมา
อย่างนี้นะว่าว่าลื้อตักกองเองก็ได้นะไม่ต้องใช้มันก็ได้
เออ
วุ้นมาแล้ว
เออลีลีลี
มาเจ๊วุ้นมาแล้ว
นี่เอาวุ้นแดงเลยคะเนี่ย ทำไมเลือกแต่งตัวบ้าบออย่างเงี้ยฮะน่าเกลียดมากเลย เป็นความคิดของใครฮะ
โหความคิดดีๆแบบนี้จะของใครคะหม่าม้าของวุ้นเองฮะ
ไอ้ชาลีแต่งตัวน่าเกลียดอ้ามาของเราไม่ได้เลยตายแล้ว
ตายเนี่ยโอ้โหมา
ลุกขึ้นไปเปลี่ยนแล้วนี้เลยนะกล่องที่มาจะโกะมากกว่านี้ขึ้นไปเปลี่ยนแล้วนี่
มาม่าเท่จะตาย
หม่าม้า วุ้นไม่ไปไม่ได้อะฮะ
ไม่ไล่นี่เป็นคำสั่งของม้าให้ลุกขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อแล้วรีบลงมาไปกับม้าด่วนเลย
โอ้โหหม่าม้าถ้าวุ้นขึ้นไปอีกเนี่ยนะคะหม่าม้ารอเป็นชั่วโมงวุ้นไม่รู้นะกว่าวุ้นจะแต่งได้อย่างนี้นะคะแต่งน่องแต่งหน้าแบบนี้เนี่ยนานแค่ไหนหม่าม้า
นานแค่ไหนม้าก็รอได้ม้าสั่งให้ขึ้นไปเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เลยนะเดี๋ยวม้าตกจริงๆเลยนะขึ้นไป ไป
มาม่า
โอ้มาม่าเสียเซลล์เลยอ่ะ
เสีย self เสีย self ใช่ไหมถ้าไม่ขึ้นไปเปลี่ยนเรื่องม้าจะเสีย self มากกว่านี้เลยแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมนึกออกกระเป๋า
ไม่ต้องไปไม่ได้อะมา
ไม่เลยเสียงแรงแล้วนะโกขึ้นไปแล้วนี่เลย
ไปก็ได้โอ้มา
รอนานไม่รู้ด้วยรอ
คิวเลยนะโอ้โหสวยนะสวยแต่งตัวเท่ตาย
ที่จริงก็แบกลีนะ เมืองกรุงหมอ
แปลกอะไร แปลกอะไร
เมืองกรุงหมอไง
หมอไหนอ่ะ
เดี๋ยวนี้หมอคงไหนคนไหนเขาก็ทำผมอย่างนี้กันทั้งเมืองทุกคนทั่วประเทศแหละ
ไม่เคยเห็น นึกออกแล้ว แค่นี้นะ
อยู่กับเธอคนเดียวนะว่าชี